ส่งแล้วค่ะ ส่งตอนที่1มาพอดี S'uvimol เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้เพราะเดี๋ยวตอนนี้จะต้องไปบินแล้ว จะมาแกะกันนะคะ กระเป๋าจาก S'uvimol นะคะ เป็นแบรนด์เครื่องหนัง exotic ค่ะ ฉันสั่งมาในโปร 9.9 นี่ วันนี้ลุกอยู่บ้าน เสียงพัดลมอาจจะเป่าแรงหน่อยนะคะทุกคน มาแกะกล่องกันเลยนะคะ ซื้อมาในราคา 10,000 บาทนะคะ มาลุ้นกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบรนด์นี้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูเว็บไซต์ของเขาได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดู คือกี้อะชอบแบบแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าคือเขาเป็นแบรนด์เครื่องหนังที่แบบทำออกมาแล้วมันดูวัยรุ่นไง มันไม่ดูแบบ มันไม่ดูแก่เนาะ มันดูสีสันแบบน่ารักอะไรอย่างงี้ กี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบI'm แบบ FC of S'uvimol นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีหลายใบ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ก็ตามนะคะ แต่ก็เป็น FC แล้วก็อยากได้กระเป๋า S'uvimol อยู่ตลอดเวลานะคะ <laughs> ถ้าเกิดจะสปอนก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ เขาแพ็คมาดีมากๆนะทุกคน อันนี้คือสั่งมาจาก Lazada
Few moments later.
เฮ้แล้วมาจากลูกแม่ นี่นะคะ แพ็คมามีแบบสติกเกอร์อ๋อขออนุญาตแบบแกะแบบไม่ใยดีนะคะ เพราะว่าเป็นกระดาษ โอ้ยเขายังแบบมีอีกชั้นนึงนะทุกคน มีของแถมด้วยเหรอ อุ้ยน่ารักมากเลยอะนี่ น่าจะเป็นของ complimentary ให้นะ เป็นแบบกระเป๋าใส่การ์ดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบน่าจะเป็นหนังงูหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบผ้าไหมนะคะ น่ารักขอบคุณนะคะที่แถมมาให้ ก็เรามาแกะ masterpiece ของเรากันดีกว่านะคะทุกคนตาดาว้าว นี่เขามีถุงผ้ามาให้ด้วยนะคะ คือทุกคนเห็นทรงอย่างนี้แล้วใช่ไหม น่าจะพอเดากันได้นะว่าเป็นรุ่นอะไร มาค่ะ แกะกันเลยค่ะชาดาอุ้ยน่ารักมากอุ้ยน่ารักชาดา นี่ค่ะ กระเป๋า S'uvimol นะคะ รุ่นอะไรวะ ชื่อรุ่นนี้นะคะทุกคน นี่น่ารักมาก สีสวยมาก อันนี้คือในราคา 10,000 บาทนะคะ คือจริงๆอ่ะเขาลดราคาก็เลยแบบซื้อ ข้างในก็จะมีน่าจะเป็นสาย คล้องเนาะ Sweet Box Sweet Box ตายแล้วฉันซื้อมาฉันก็ลืมชื่อ นี่ก็จะมีสายให้นะคะ นี่แล้วก็ เป็นน่ารัก cute ๆเหมาะกับดิฉันมากๆนะคะ ข้างในก็ น่าจะใส่โทรศัพท์ได้แหละ ใส่โทรศัพท์ได้อย่างเดียว นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบพวกบัตรเครดิตต่างๆนะคะ กระเป๋าตังค์ทั้งแบบกระเป๋าไม่ต้องพกนะคะ ถ้าเกิดจะใช้ใบนี้นะคะ ถูกใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆอะอยากจะได้ใบที่ใหญ่กว่านี้ มันบวกราคาไปอีก 6,000 บาท แต่ว่า คือไม่แน่ใจไซส์ คือเห็นในรูปแล้วรู้สึก เอ๊ะทำไมแบบใบใหญ่มันค่อนข้างดูเทอะทะสำหรับกี้นะ คือกี้เป็นคนที่แบบชอบกระเป๋า ที่ใส่ของได้ โดยเฉพาะโทรศัพท์ คือถ้าเกิดสมมติใส่โทรศัพท์ไม่ได้กี้ก็ไม่ซื้อนะคะ คือกี้ก็มีS'uvimol อีกอันนึงอยู่แล้วนะคะ เป็นรุ่น mini heart นะคะ อันนั้นใส่อะไรไม่ได้เลยทุกคนใส่ได้แค่ลิปสติก โทรศัพท์ยังใส่ไม่ได้เลยนะคะ กี้ก็เลยแบบถ้าจะซื้อS'uvimol ทั้งทีขอแบบ อะไรที่ ใส่อย่างน้อยก็โทรศัพท์ได้ประมาณนี้ แล้วก็บัตรเครดิตประมาณนี้ได้นะคะ อันนี้ถูกใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องไปเดินเล่นที่ไอคอนสยามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาในประมาณลุคไหนนะคะทุกคน ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าโทรมไม่ไหวแล้ว แล้วก็ที่บ้านร้อนมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่ไอคอนสยามค่ะ ทุกคนกระเป๋ามันเข้ากับ iPhone 14 เลยว่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้ไปไอคอนด้วยอะเดี๋ยวเราเอาไปเทียบกันกับ iPhone 14 ดีไหมประกอบการตัดสินใจนะคะ สวยงามมาก คือหนังแบบ สวยอะสวยมากแม่ชอบ คือกี้เป็นคนที่ชอบแบบหนัง exotic อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วชอบแบรนด์นี้มากๆเลยนะคะ คือเขาจะมีสีสันแบบหลากหลายมากๆ อันนี้คือถูกใจมากๆ ไปเขาก็จะมีการ์ดมาให้ในกระเป๋าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น รหัสรุ่นหรือว่าซีรีส์อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค อันนี้นะคะ ก็มีการ์ดมาให้ คือถ้าเกิดซื้อที่ช็อปอะ มันจะได้เป็นทั้งถุงผ้าแล้วก็ทั้งกล่องนะคะ แต่อันนี้ด้วยความที่ซื้อออนไลน์เนาะแล้วเขามาส่งให้ที่บ้านก็เลยจะได้แค่ประมาณแบบถุงผ้าอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็น total look ของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดสีม่วงๆ แล้วก็เป็น blazer สูทแล้วก็กระเป๋ามุ้งมิ้ง น่ารักมากๆเลยนี่ เดี๋ยวให้คุณพ่อฉายมาแบบ total look ประมาณนี้ ข้างหลังก็จะมีกิ๊บหนีบ สวยๆ พากระเป๋ามาเดินเล่นนะคะ ก็ใส่มือถือได้นะคะ แล้วก็จะมีพวกแบบลิปสติกกระจุกกระจิกนิดนึง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูโทรศัพท์ iPhone 14 กันนะคะ ว่าสีมันจะเข้ากับกระเป๋าหรือเปล่าค่ะ
สี มันมืดมากเลยนะเนี่ย Deep Blue มืดสนิทเลย อันนี้ก็14 Pro อันนี้จะเป็นสีดำ นะคะ อันนี้ขนาดก็จะแบบเท่ากัน มันไม่ได้แบบม่วงขนาดนั้นนะน้องพอเนาะ มันออกไปทาง
อืม
dark dark เนาะ
เออ
อืม